สวัสดีครับพี่น้อง บ่เบิ่งหน้าลูกแพรนะครับเพิ่นปลูกธูปขาย ต้นธูปน้อยต้นธูปใหญ่มีขายครับเพราะว่าเอาหยังเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังฮู้บ่ครับ หางบั้งไฟครับ ฉะนั้นช่วงใกล้ฮอดหน้าเดือน6นี่บั้งไฟกำลังสิเกิดขึ้นนะครับ มาเด้อผู้ใดสิมาซื้อ
ไฟหน่อย
บั้งไฟน้อยเอาไปเฮ็ดหางบั้งไฟบ่
งาน
นี่ครับ นี่ นี่นี่ครับ เฮ็ดหางบั้งไฟได้ครับนี่
สร้างมา
ฝากไปถึงพ่อแหลมเด้อ
ต้นธูป
ต้นธูปอยู่นี่หลายหลายพ่อแหลม พ่อแหลมยายแหลมเฮาเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดบั้งไฟนะครับนี่หางบั้งไฟครับบั้งไฟน้อยเฮ็ดขายได้นี่
พอพันตลอด
ปูน เรียงมาเป็นแถวครับเป็นแถบเลยต้นธูปนี่
ใครอยากได้
ใครอยากได้มาตัดเอาเลยครับ
เอาไปสีงัวก็ได้
แม่นครับนี่
งัวกินดีจ้ะ งัวกันกินสีดีๆคือจังข้าวโพดนี่ก็
กรุบๆเลยติ
แม่น
เพิ่นนี่ก็ฝากถึงทักษิณเด้อ ฝากเกษตร
ยายสอน
ยายสอนเนี่ย
มีหางกิน
เออมาเอาไปให้แพะให้แบ้ให้แกะนะครับ พุ่นต้นผักเกษตรอ้อมแอวอยู่พุ่นนะทักษิณเห็นหน้าแลหน้าดำหาลากเอาแต่อันแม่นบ่
แม่นบ่
หาแต่งาผักเกษตรไปให้
หาให้แบ้
ให้แบ้เออ
เงินเดือนงานเดิน
เงินดี
ว้าว
<laughs> มีเห็นนั่นให้ดู <laughs> นะครับ นี่ครับต้นธูปเด็กน้อยสิได้บรรเลงเพลง ตัดนะครับ ส่วนทางพุ่นก็คืออีเมียสุกกำลังตัดกอยิงไข่ไปขายนะครับ มีแต่
เงิน
เงินครับอยู่นี่
วันนี้บ่เหมือนหรอก
วันนี้น้ำร่องคลองนี่ครับนี่ร่องคลองนี่ผู้ใดขยันหาปลาไหลนี่
มาหาเด้อ
มาเอาเลยครับ
คุณจานกล้วยนี่
จากพุ่นแม่นทั้งหนูทั้งปลาไหลทั้งกบเต็มมายาเลยครับ ทุกร่องครับ
พูดก็มี
จนฟูนก็มีแม่นบ่ <laughs> นะครับ นี่มาหาเลยครับ มีแม่นเต็มไปหมดเลยแนวอยู่แนวกินนี่ นี่ตัดนี่แล้วก็สิได้พักเป็นหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งคู่แม่นบ่ มื้อหลังก็ค่อยเอาทางพุ่นนะ ค่อยๆเป็นค่อยไป เข้ากะว่านแล้ว
แกงหน่อไม้ก็กินแล้ว
แกงหน่อไม้ก็กินแล้ว อ่ะนะ
บ้านอยู่ละ
นั่น ฮู้หยังอ่ะ ฮู้เอียนนะครับฮู้เอียน แม่นบ่ เอาแม่ ต้องมีคนแทงเอียนเพนเนาะ เบ็ดบ่ เบ็ดย้อนลงไปเลยบ่ ย้อนลงไปในฮู้ ดึงกันมาที่นี่ เนี่ยกินอึดบ่อึด ฝนตกตุ่มมานี่บ่สนะสิจับเอากบครับพี่น้อง หลายครับ สิได้บรรเลงตรงนี้มันแล้วปะที่นี่ พวกนี้แม่สูเข้าก่อน เจ้าถ้าขามกลับมาพี่นี่เด้อ ถือกระติกแกลลอนน้ำมันกับกระติกน้ำครับ ครับ
โอ้ยกินแค่
ตัดแล้วแล้ว ปุ่นเพิ่นไปเก็บอาวุธมาขึ้นรถครับ สิลงไปเก็บเองเพิ่นก็บ่ให้ไปเก็บได้แม่ สิเก็บเองสิเมียนเองนะ จะบ่ต้องลงนะ มาน่ะปุ่นถืออาวุธสงครามมาแล้วครับ ปุ่น เฮ้ยมันเดี๋ยวเนาะเนาะ
มันหย่อนหมูนี่เนาะ
<laughs> เออนี่สอดพี่ละครับนี่ ตัดมาสองหนึ่งหนึ่งคู่เดียวนี่มืออื่นกับตัวนี้
มืดก็แล้ว
มืออื่นแล้วแล้วก็จะไถคางอันสิไปตัดคางกันแท่หน้าที่วัน นะครับ ใส่ปุ๋ยดีๆก็ได้กินตัวบอกความหอมนี่
มันใกล้
น้ำกับเอาขึ้นมาจากคลองดูดมานี่ครับนี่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 คลองน้ำหมักบึงง่ายๆนี่ ดึงน้ำกันมา
ทอ
ทอน้ำอยู่นี่ครับทอน้ำมานี่ครับทอปักไงมานี่
ไงมานี่ ลงไปนี่เลย
แล้วก็ลงนี่ครับดึงน้ำลงนี่เง่าไปหอดสาครับ คนละ
ฝังทอลงนี่
ฝังทอลงนี่นี่เอาน้ำลงนี่ครับพี่น้อง นี่ทออยู่นี่ ไทยใต้นี่แหละ พูดลงไปหอดพูนปูนน้ำบึงบักไงอยู่พุ่นครับ ฮะเนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนาะ เอา แมนบ่
ยัง
ที่ผมบอกถือบ่
มา
ทออยู่นี่เห็นบ่นี่
ห่านทออยู่ห่างเสาไฟน่ะ
ทางเสาไฟไล่มานี่เลย
มาหันเลยมาลงหัน
ลงนี่เลยนาน นั่นแน่นอน โอ้ ไป ปิดประตู
วางระบบวางระบบไปแล้ว บ่ตายง่ายดอกมั้ง
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ได้กินในต้นในประพานหอมนี่
ได้กินบ่
แต่กินยังไม่ได้กินนี่ ใส่ปุ๋ยดี
มันงามอยู่ดิ
งามอยู่ดินี่มันงามเลยคืนเดียวก็ขึ้น
มันกำลังถอดอยู่
มันกำลังถอดยอดเนี่ย เห็นบ่เนี่ยบอกซองสอดนี่
เอาคุณมาใส่
นี่เห็นบ่งาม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 
งามบ่
งาม
อ้าว
ผู้ใดน่ะ อีพอใช่บ่
พอใช่ พอใช่
โอ้
ได้บ่ล่ะป่า
<laughs>
<laughs>
เพื่อนดาวซอง
เราอยากเลยว่า
<laughs> ได้บ่ปลา
เอาสิลง
เมื่อวานไปยามในตัวโทนี่ก้อยนะ
เดี๋ยวลงก่อน
<laughs> อืดมองไปจะไล่ทางอะไร คือ
ขอโทษน้ำขอโทษน้ำ
เออเขาจานบ่มีแห้ง
ยายสูบแล้วถามมันได้บ่เปล่า
ฮะบ่ได้หาได้แม่
เจ้ มือว่านไปยามอยู่นี่
เล็กตัวบ่
ตัวต่อของไฟบ่เตาทำลง
<laughs> บ่เอา มันสามารถเฮ็ดจันลันได้อะ
โอ้ได้
ตัวเท่านิ้วก้อยนี่ไหม
มันมีสายหนิกเนาะ
เออ
นี่ไฟช็อตตัวนี้
อ๋อ ไปลุงเดี๋ยวโอ้ไปเห็นเลยฉัน
เส้นได้นี่
ช็อตตัวจ้ะ แปด
มือนะ เจ็บที่ใส่น้อย เจ็บว่า ถ้ามันได้กินเขาทำยังไง โอ้ยก็ดีตัวนะ
ได้ป่ะนี่ มาบ่ไฟนี่
พลาสติกซัด
มันมาบ่ไฟนี่
โอ้ยมันบ่มามันไปใส่
เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
ฮะ เขาตัดไป
ได้เลย บ่แล้ว
บ่แล้วบ่เราจะไปจับด้วยพ่อ
จะไป
โอ้ดอกแค่เหี่ยวเลย มื่ออื่นบานพอดีเลยดอกแค่นี่ได้กิน ว่า พาขี่เรือเอาบักชะโดได้ไหม
จะดูมีแต่เบ็ดแล้วเนี่ยถือว่าได้
เอาละละเอาเบ็ดแล้ว บึงใหญ่ๆนี่เนาะ
หาไป
มันสงสัยต่อสิสั้น
เอาเหือนี่ขึ้นจูดซะนี่
คือตัวใดพอ
ต้องใส่ไว้
บ่จูดดอกทางเอา
บ่มันสกปรกจูดแมวรอเสียหลังรอ
หก
เสียไอ้อันไอ้เขียวมาตั้งนี่ให้ แล้วก็ตัวนี่ลงไปตายตัวเลยตัวอยู่
ก็ใช้ดู
แม่นตัวพัดสลอดไหม ลง
เจ็ดปงลงมัน
แม่น
เฮ้ยมันนอนนั่นล่ะอาจจะคุ้ยงัวคุ้ยเขามาบ้าน
เยี่ยงก่อน
อาจจะงัวคุ้ยเขามาบ้านเด็ดนอน
แม่นว่า
มันดันก้น
เบิ่งห้ามันลั่นอีก
เอาคือเทียบว่าอะไรไอ้ยึดอะไร
นี่อันนี้ลั่นนี่
บ่ว่าลัน
เตี๋ย
สายมันจริงนี่
เตี๋ย
ตัวพุ่นละตัวพุ่นละลัน
เอาคือเบิ่งออกว่ะ
เอาเสียนเนาะ
เสี้ยนเตี๋ย
ใส่เลย
เต้นป่ะ นอนกัน กินกล้วย
ทุกข่อยอยู่ได้ช่วง
นี่บ่พ่อ
นั่นล่ะ ไปเบิ่งไปพอโอ้เอาร้านที่ดีอ่ะ
ลั่นนี่ลีล่ะ
มันคนเห็นกันมันกันเนาะ
บ่นะ อยู่เลิกอยู่ไหม
เออมีปลาหรอกเบิ่งสายมิงล่ะ
ห่วย
ปลาหน่อยปลาหน่อย
โอ้ย
สว่าซ้ำอยู่ไกลเด้อ
ยามของไอ้จันในเที่ยนั้นได้ปลารด กูปลาบ่ โอ้ย
โอ้ย นี่คือปลา โอ้ยตัว นั่นเนาะ
เอาคือว่า
ใส่ ห่วย ได้อยู่ตัวนี้นี่เออได้อยู่ได้ปน
นี่ละใครอยู่
เออ
เดี๋ยวตัวนั้นตื่นไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
คนอยู่มุมสุดพุ่น
นั่นน่ะบื้นแล้วบื้นแล้วน่ะ
เออได้ซ้ำนี่ก็ใครอยู่ลงไป
พูดนั่นสิ
มุมสุดพุ่นละปวดอยู่ตัวนั้นจ้ะ
ควร
ใครอยู่ได้นี่ ปลาไข่ตัวนี้
มันสิมาตีเถียงแล้ว
ใช่เวลาเขาดีเด้อ
คน
ใส่น้ำหลายๆ
ฮะ
แค่นั้น
โอ้
<laughs>
โอ้ย ปลาใส่ไปทางไหนแน่เดี๋ยวนี้ ถ้าบุญบ่ได้ใส่บ่
ได้เราตัวนึงนี่
ฮะ เอาน้องเขาก็ใส่เบ็ดกัน เจ๊ คือว่าตัวนี้
เออบัวมันลันดอก
เบิ่งตัวที่ใส่ ตัวนี้ว่าลั่นบ่ดิ ตัวนี้เป็นตะเขาเด้ตัวนี้
ตัวนี้มือเขาของพูดนี่
หมู่บ้านกับยางเมืองได้พ่อ
ต่อไปจะถ้าจะเฒ่ามากก็จะได้มานอนใส่นั่นอยู่นี่มัน จันอยู่นี่มันนั่นเด้อ
ได้ใส่อยู่แล้ว
ที่เขาอยากเข้าบ้านเขาเฮี้ยงเลยเด้อ
บ่เขาแล้ว
ได้ลูกเคยลูกไผ่แล้ว
ได้ลูกไฟก็แล้วเจ้าชู้ละบัด
บ่มี
มือเช้าบนมาเห็ดไหมอยู่ดิ
โอเค
เขามาหางไม่แล้ว
ห่างไหมอยู่ดิ
ได้ป้นเท่านั้น
ไง
อย่าว่าป้า
<laughs> เลือก
โอ้ย
หน้าพญเลี้ยงเสร็จแท้หน้า
เออ เจ้าเฝ้าปากสิ
หน้าพญอ้วนนี่เสร็จแท้ล้านพวกอ่อน เอาลงไปดึงขึ้นมา
ลืมหาหมอหามือหาหมอมือขาหลัง หาหมอมือขาหลังพะนะ
ว่าจะพาไปกินข้าวปลายักมือสองมือ
อ่ะดึงกันมา
บ้างบ่
มากว่า
นี่วะ
โอ้ยทำกัน
ซ้ำกันบ่
ขนาดมันได้ป้นแท้ละ
พี่เท่พี่ เท่ลง
คืออยู่อ่ะเลย เออสีนะเว้ย โอ้ยใหญ่จริงตัวจ้ะ ได้ป้น
ไงบ่ไงบ่เดี๋ยวซองมันกัน โอ้โหโอเคได้ใส่ได้ เอาลงก่อนเออ
น่าน ห่างแล้วเด็
ตัวที่สอง
เข้าจันครับ ห่างแล้วเดี๋ยวมา
ตัวที่สองเนี่ย นี่ปลาคอ
นั่นโอ้ยนาเสียผมยาม
โอ้ย นี่สองตัวแล้วใส่
มา
นั่นหลุดซ้ำอุ้ย
มันปักคอบ่ทันนะเนาะ
ดึกเลย
มันคอบ่ทันแท้
อู้ปลาบูตัวนี้
ยังว่าปลาใหญ่ยัง
ปลาบูพี่ใหญ่ตัวนี้
มาบอกนะพอลูกเคสว่าเป็นเลยนี่
นี่สามตัวแล้ว
เด็ดปุ้น แมน บ่เห็นหูกหาได้
เวลานั้นที่ปลาสิไปปล่อยก็สิมาเอา
โอ้ยอายุ ปน
ปนอยู่ว่าสามตัวเหรอ
เฮ็ดหยังบัดนี้แกงเส้นน้ำมันสมบ่
ฮะ
แกงสนับเมื่อละแต่ตัวงันน่ะ
นี่แหละ
ตัวเทิงน่ะ
นี่ ถือไว้เฮ็ดจังได๋พอ
นี่ เนี่ย หนึ่งแย่มันคำนี่
เออ
งานนี้ว่างเลยว่างเลย
งัด
กระตุ้นมางัด
โอ
เอาไป้ว่างไว้ของเก่าเอาหามึงดู
เออเอาพืช แม่นบ่
เอาเกิน มันบ่ท่านถือแล้ว
จังไง
นี่ไหมเดี๋ยว งานตั้งแต่
เออ
มันก็ตะปูมางานมันตั้งแต่
โอ้
ห่างไหม
เออเอา
<laughs>
บางที
เออ ปูหัวตะปูนะ หัวตะปู
เดี๋ยว
เฮ็ดเปล่าก็ได้รู้มันร้อยลูกไข่อ่ะ
มันร้อยลงเนี่ย
มันร้อย
มันวะ
พอขัดทั้งนึง
เดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยเฮ็ดฟังแล้วแม่นล่ะเอาคมลง เอองานบัดนี้
นั่นเดียว
ให้มันซื้อขาเจ็ดให้มันซื้อ
เนี่ย
เออ เอาลันมึงดูเห็นไหม
ได้แล้วได้แล้ว
เข้าใจแล้วเพราะ
ได้แล้ว
ทุกหลังคือกันเบิด
ครับ ขวดแจ้งเดี๋ยวแจ้งบ่นี่
ฮะ
ฟังพุ่นมีบ่พ่อ ฟังพุ่นมีบ่ครับ
นี่หอดหลังนี่แหละ
อ๋อหอดปลาพี่ใหญ่นี่บ่
มันคือเขามาบ่พ่อ
เอาปลาโป๊กเอาน้ำโป๊กไว้จังหูจักกันละ
โป๊ก
น้อยๆหนาโป๊กน้อยๆโป๊กข้างหลังมันน่ะ
นี่บ่ เนี่ย
จะไปใส่ขาเจ็ดมันดีบ่ดี เอาข้างหลังหลังมันเลยไหม
พี่
เออ นั่นละ เพราะหาเดี๋ยวเขามายามก็เพราะว่าโอ้คนยามแต่มันหูจัก
<laughs>
ไป
ได้แล้วเนี่ย
ปันหลอก
มันจะเป็นเด้
ปนบ่ปนก็
ไปบ่ต้องงุ้มย่างคือ ไปสู้ให้แม่
เนี่ยสูบเบิ่ง
แม่สู้เบิ่งนี่
นี่กับของเราบ่นี่
ของสิเรา อันนี้ใส่หัวกันหัก
โอ้
มือมันมาหมามือมันมาก็เที่ยวยามมีรถมือยังว่าฝนตก
มันเข้ามาตีเครื่องพวก
มันเข้ามาไข่มาหน่อยไรละไรละ
มื้อเช้าเพิ่นก็ไป สงสัยเพิ่นไปอยู่ช่วงบ่มื้อเช้า
เรียนช่วงไหน
ช่วง
ได้ไปปล้นแล้วแม่
ลูกเสือมาใหม่ก็ได้บ่เป็นหยัง
ได้ปั้นแล้วที่ไหน ต้องขี่เรือลงตกเอามันบ่ซีดเบ็ดเอามันบ่นี่ ปลาโดไหม
สั่งซื้อปืนว่าสิเป็นว่าสิลงเมียยิงเงียบยิงปืนยิงปลา
ยิ่งปลาโด
ยิงทุกยี่ห้อ
ยิ่งทุกยี่ห้อเล่นวะ
แต่มันปลา
เนี่ย พาลงจากมือนี่เด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยวสั่งแหกันนะสั่งดาบสั่งปืนกัน
ครับ อ่ะ คลิปนี้ไปสุดนี้กันเด้อพี่น้องเด้อสินี่ เอาใส่น้ำหน่อยนึงเอาจอไว้มันตายมั้งเอาไว้ล้างรถที่นี่ โอ้เกือบมันบ่ยามเนาะคนน่ะ
เออ ปลาบู
ปลาพี่ใหญ่เตะ
ปลาใหญ่
อ่ะ
บอกว่า ไป พอตัดอยู่หรอก พอใส่น้ำมันยางตัดอ่ะนะ
สิ้นละ
เอาไป